มาถึงคนที่เกิดวันศุกร์ครับมีข่าวดีมีความสุขความสมบูรณ์กิจการการค้าการขายดีจะได้รับเกียรติยศได้ชัยชนะได้รับรางวัลประกงประกวดข่าวดีจริงๆสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะครับรวมถึงธุรกิจก็จะเริ่มต้นด้วยความสวยงามนะครับทำอะไรก็ประสบผลแห่งความสำเร็จแต่เรื่องเงินฮะรายจ่ายเยอะเกิดความเครียดนะครับแล้วก็ระวังจะมีปัญหาเรื่องการเงินครับความรักดีขึ้นนะคนโสดมีข่าวดีฮะแล้วคนมีคู่ก็มีเกณฑ์ของการปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับเรื่องสุขภาพไม่น่ากังวลครับโดยรวมแล้วคนวันศุกร์เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะครับบางทีเนี่ยอยากได้นั่นได้นี่นะครับหรือว่าต้องดูแลคนนั้นคนนี้เนี่ยคนวันศุกร์อาจจะถูกเบียดเบียนจากคนใกล้ตัวได้นะฮะความรักก็หวานชื่นลื่นลมนะครับทั้งคนโสดและไม่โสดนะฮะนะมีโอกาสอะไรอีกอ่ะอ๋อคนวันศุกร์นี่จะได้เดินทางทำบุญบ้านเด็กกำพร้าด้วยนะฮะแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่จะไปทำกระถุงกระถินงานวงงานบวชงานบุญนะครับถือว่าคนวันศุกร์เนี่ยไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับดวงค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียวครับเดินทางมาถึงคนวันเสาร์นะครับการงานอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาติดติดขัดขัดทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับคนวันเสาร์อย่าให้การเอาเปรียบตรงนี้มาเป็นปัญหานะครับต้องต่อสู้ต้องพูดต้องคุยต้องชัดเจนนะครับอะไรไม่ work ไม่ได้ไปคุยกับเขาไปตกลงสัญญงสัญญาอย่าตกกระไดพลอยโจรนะครับไม่ได้คือไม่ได้ต้องคิดดีๆการเงินก็เหมือนกันครับการเงินนี่ก็รายจ่ายเยอะนะครับแล้วก็ระวังถูกโกงถูกหลอกนะครับใช้เงินเกินตัวนะครับความรักเป็นไงบ้างความรักดีนะคนโสดดีคนโสดมีเสน่ห์มากจะได้เจอคนดีๆนะครับแล้วก็คนมีคู่เป็นเกณฑ์ของการแต่งงานกันเข้าใจกันเป็นแฟนกันนะครับคบหากันก็ถือว่ามีเกณฑ์ข่าวดีแต่สุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะครับชาววันเสาร์นะฮะปวดเมื่อยไม่สบายเจ็บไข้นะครับสุขภาพร่างกายของชาววันเสาร์ไม่ค่อยดีนะครับรวมถึงครับคนวันเสาร์อาจจะมีอาการแบบฝันแปลกๆอะไรเจออะไรแบบลี้ลับลี้ลับนะฮะนี่ก็คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเอานะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลขนำโชคแล้วก็การเสริมดวงสำหรับแต่ละวันกันเลยนะครับ